Bounds.
คำเตือน รายการนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำค่ะ
ห้า อันดับนักเตะไทยที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ อันดับที่หนึ่ง ธนบุญ เกษารัตน์ ห้าสิบล้านบาท มิดฟิลด์ตัวตัดเกมที่ดีที่สุดในเมืองไทยในยุคปัจจุบัน กลายเป็นผู้เล่นคนแรกที่มีมูลค่าสูงถึง หนึ่ง ล้านปอนด์หรือราวๆห้าสิบล้านบาท เมื่อเชียงรายยูไนเต็ดเจ้าบุญทุ่มจากภาคเหนือกระชากตัวนักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีออกมาจากรัง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนั่นทำให้เขาทำลายสถิติเดิมของธีราทรบุญมาทันอีกด้วย อันดับที่สอง ธีราทรบุญมาทัน สามสิบล้านบาท กัปตันทีมชาติไทยคนปัจจุบันสร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งวงการลูกหนังไทย หลังจากที่เขาทำสิ่งที่ไม่คาดคิด ย้ายจากบุรีรัมย์ไปอยู่เมืองทองยูไนเต็ด ตั้งแต่การค้าแข้งในเลกแรกยังไม่จบ พร้อมส่งตัวเองขึ้นแท่นเป็นผู้เล่นไทยที่มีค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ หลังจากมีรายงานว่าดีลครั้งนี้มีมูลค่าสูงถึง สามสิบ ล้านบาท ภายใต้ระยะเวลาสัญญายาวนานถึง สี่ ปีครึ่ง อันดับที่สาม ปกเกล้าอนันต์ ยี่สิบ ล้านบาท กองกลางทีมชาติไทยกลายเป็นอีกหนึ่งบิ๊กดีลในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลปี สองพันสิบเจ็ด หลังจากย้ายจากฉลามชลไปค้าแข่งกับแข้งเทพ บางกอกยูไนเต็ด รองแชมป์ปีที่ผ่านมาที่ได้สิทธิ์ไปเล่น เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก พร้อมส่งให้เขากลายเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดลำดับสามของประเทศไทย โดยคาดว่าค่าตัวของเขาน่าจะอยู่ประมาณที่ ยี่สิบ ล้านบาทเลยทีเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน หากคุณกำลังมองหาเว็บที่ให้ราคาบอลที่ดีที่สุด แถมมีกลุ่มลับระดับ วี ไอ พี ให้ทีเด็ดทุกวัน มีระบบฝากถอนอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องที่นี่ที่เดียวเลย ยูฟ่าเบทหนึ่งหกแปด โค้ชฟุตบอลขอแนะนำค่ะ สนใจ แอดไลน์ ไอ ดี มาที่ เอ อาร์ เอ็ม เอ็ม วาย ขีดหนึ่งหกแปด หรือสมัครง่ายๆที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ
อันดับที่สี่ สินทวีชัย หทัยรัตนกุล สิบห้า ล้านบาท นายด่านจอมเก๋าทีมชาติไทยสร้างความฮือฮาหลังจากตัดสินใจย้ายจากชลบุรี เอฟ ซี ที่ค้าแข้งยาวนานถึงกว่า เก้า ปี ไปอยู่กับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ก่อนเปิดฤดูกาล สองพันสิบหก แม้ว่าตัวเองจะมีอายุ สามสิบสี่ ปีแล้วก็ตาม แต่ด้วยดีกรีฝีมือและประสบการณ์อันเปี่ยมล้น มีรายงานว่าช้างศึกยุทธหัตถีต้องการทุ่มเงินถึง สิบห้า ล้านบาท เพื่อคว้าตัวมาร่วมทัพภายใต้สัญญากว่า สาม ปี อันดับที่ห้า ศิวกร เตียตระกูล สิบห้า ล้านบาท ค่าตัวของซ้ายสั่งตาย ศิวกร เตียตระกูล มีมูลค่าถึง สิบห้า ล้านบาท จริงๆแล้วแม้อาจจะรวมอยู่ในแพ็กเกจการรวมตัวของพิธิวัฒน์และสุริยาสิงห์มุ้ยที่ย้ายจาก บี อี ซี มาร่วมทีมพร้อมๆกันด้วยก็ตาม นั่นทำให้เขาขึ้นมาอยู่ในผู้เล่นที่มีค่าตัวแพงที่สุด อันดับที่สี่ เทียบเท่าสินทวีชัย หทัยรัตนกุลเลยทีเดียว อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆที่เรานำมาฝากคุณทุกวัน
Bounds.